เออ เออนี่ยาโตะพาเราไปเที่ยวหน่อยดิ
เออคุณหนูอยากจะไปเที่ยวเหรอครับ
อืม อยู่บ้านมันเบื่อ พาเราไปหาอะไรทำหน่อยนะ
แต่ว่าเห็นคุณหญิงบอกว่าคุณหนูต้องเตรียมตัวเพื่อจะแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ
นี่ยาโตะอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นได้ไหมอ่ะ พาฉันออกไปก่อนเถอะ ฉันอยู่บ้านตั้งหลายวันอ่ะ ฉันเบื่อมากเลยอ่ะ
เออก็ได้ครับคุณหนูว่าแต่คุณหนูอยากให้ผมพาไปที่ไหนล่ะครับ
ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ยาโตะพาฉันไปก็พออ่ะ
เอองั้นก็ได้ครับคุณหนู
ไอ้ฮัลโหล
เออ
<laughs> นี่ คุณมันจ๋าว่างไหมไปเที่ยวกันเถอะไปไหม
เออ
เอาเฮ้ยไอคนดูแลคู่มั่นฉันนี่หว่าไม่ยืนทำอะไรตรงนี้วะ
ก็ฉันเป็นคนดูแลคุณหนูนี่
ไม่ต้องแล้วแหละตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันดูแลเองแกจะไปไหนก็ไปไป
เออ คือว่า เราจะให้เขาพาเราไปเที่ยวอ่ะ
เฮ้ยนี่ คู่มั่นจ๋าใช่คนอื่นพาไปเที่ยวทำไมกันเล่าก็นี่ไงฉันมาแล้วเนี่ย
เออแต่ว่าเราคุยกับเขาไว้แล้วนะ
เฮ้ออะไรกันวะแคร์มันด้วยเหรอมันเป็นแค่คนดูแลเธอนะเว้ยฉันเนี่ยคู่มั่นเธอเธอต้องไปกับฉันดิจะไปกับมันได้ไง
แต่ว่า
เออคุณหนูครับ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณหนูออกไปเที่ยวเถอะนะครับ
เออฉัน
โอ้ยไม่ต้องแรงนั้นแหละไปกับฉันนี่แหละนะเดี๋ยวฉันพาไปเที่ยวเสร็จอ่ะอาจจะพาไปสวรรค์ต่อนะ
เออ
นี่ ดูแลคุณหนูดีๆนะ
<laughs> เฮ้ยนี่หยุดพูดได้แล้วนะเว้ยนี่คู่มั่นฉันอย่ามายุ่งได้ไหมเดี๋ยวเมื่อไหร่ฉันแต่งงานกับเธอแล้วอ่ะแกก็ไปหางานทำที่อื่นได้แล้วเข้าใจไหม
นี่ นี่เขาเป็นคนของฉันนะ
ก็เดี๋ยวเธอแต่งงานกับฉันแล้วอ่ะฉันก็มีสิทธิ์ทุกอย่างแล้วนะไปขึ้นรถได้แล้วส่วนแกก็รีบไปหางานใหม่ทำแล้วกันนะ <laughs> ไป
ใจของผมสลายหาโมงหัวใจแตกสลายออกเป็นล้านล้านชิ้นเลยแต่เธอจะรู้ไหมแล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกมันคงไม่แปลกหรอก
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ
เออนี่หนู
เออครับครับคุณลูกค้า
เออเธอชื่อยาโตะจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับมีอะไรกับผมเหรอครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากจะมาสั่งอาหาร แล้วก็อยากจะมาถามอะไรเธอหน่อยอ่ะ
มีเรื่องที่จะถามผมด้วยเหรอครับ
คือฉันอยากรู้อะว่าพ่อแม่เธอเป็นใครเหรอ
เออ ทำไมถึงอยากรู้เรื่องพ่อกับแม่ผมล่ะครับ
ก็ฉันเห็นเธอเป็นเด็กดีไง ฉันก็เลยอยากจะชื่นชมพ่อแม่ของเธออะ
อ๋อ เออถ้าเป็นพ่อกับแม่ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าพวกเขาเป็นใครอ่ะ
หมายความว่าไงกันอ่ะทำไมถึงไม่รู้
คือว่าผมอยู่กับคุณลุงมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะครับแต่ตอนนี้ คุณลุง ก็เสียไปแล้วครับ
แล้วเพราะอะไรเธอถึงอยู่กับคุณลุงล่ะเขาเป็นลุงแท้ๆของเธอเลยเหรอ
ไม่ใช่ลุงแท้ๆหรอกครับแต่ เป็นลุงที่เขาเก็บผมมาเลี้ยงอะครับ
ฮะ เก็บมาเลี้ยงเหรอแล้วไปเก็บมาจากที่ไหนอะเธอพอจะรู้ไหมเขาไปเก็บมาจากใครอะ
เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมถึงได้อยากรู้เรื่องของผมเยอะขนาดนั้นกันนะครับ
คือฉันกำลังสงสัยอะไรบางอย่างอะเธอไปกับฉันหน่อยได้ไหมไปกับฉันแป๊บหนึ่งนะ
จะพาผมไปไหนล่ะครับ
เออไปก่อนเถอะนะ
นี่สวัสดีครับ
เออ ครับ
สวัสดีครับ ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ พอดีว่าทางเราอ่ะได้หลักฐานมาว่าคุณเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด ผมเลยต้องขอเชิญตัวคุณไปที่โรงพักหน่อยนะครับ
ฮะ
ฮะอะไรนะครับผมไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงก็ไปคุยกันที่โรงพักแล้วกันนะครับ
เออ
อ่ะเอาเป็นว่าแม่ให้ลูกสองคนคุยกันแล้วกันนะ ว่าอยากจะจัดงานธีมไหนโทนสีอะไรแล้วก็จัดสถานที่ไหนก็มันเป็นงานแต่งงานของลูกทั้งสองคนเอาเป็นว่าลูกทั้งสองคนก็ช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันออกแบบได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่นี่คู่หมั้นเธออยากได้แบบไหนอะ
เออแบบไหนก็ได้
เอาแบบไหนก็ได้แล้วอยากจะไปจัดที่ไหนอะเอาแบบริมทะเลไหมหรือว่าภูเขาหรือว่าใต้น้ำไหมอะ
แต่ใต้น้ำเนี่ยนะ
อืมก็แบบไปเช่าเรือดำน้ำแล้วก็จัดในเรือดำน้ำเลยไง
เออมันจะไม่เวอร์ไปเหรอ
โอ้ยอะไรวะรวยตั้งขนาดนี้ไม่เห็นต้องกลัวเลย
เอองั้นก็แล้วแต่นายแล้วกันนะฉันยังไงก็ได้อะ
โอ้ยอะไรวะถ้าอย่างนั้นอ่ะก็จัดที่บ้านเธอแล้วกัน
เออถ้าแบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะลูก
ได้ ได้ครับแต่ว่าจัดที่บ้านแต่ผมอ่ะของานใหญ่ๆนะแล้วก็มีวงดนตรีมีแดนเซอร์มีโคโยตี้เยอะๆด้วย
เออเอาโคโยตี้ด้วยเหรอลูก
เอามันก็ต้องมีดิครับจะสละโสดทั้งทีจะแต่งงานแล้วนะเนี่ยมันก็ต้องมีทิ้งทวนกันหน่อย
เออแล้วแต่นายละกันอยากจะทำอะไรอ่ะก็ทำเลย
เออ
ก็ดีแต่ว่าผมมีเรื่องหนึ่งอย่างที่ต้องบอกเธอแล้วก็แม่ไว้ก่อนนะครับ
เอออะไรเหรอ
พอดีแม่ของผมเขาบอกไว้ว่าแม่ทั้งสองคนคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดแต่งงานกันผมจะต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านนั้นใช่ไหมครับ
เออใช่จ้ะ
ครับแต่พอดีว่าผมอ่ะจะย้ายเข้าไปอยู่นั่นกับคู่หมั่นผมก็ได้แต่ว่าจะให้ผมอยู่ตรงนั้นไปตลอดเลยอ่ะผมคงอยู่ไม่ได้หรอกนะครับผมขอไปไปมามาบ้านหลังนู้นกับบ้านผมแล้วกันนะครับ
อ๋อได้จ้ะถ้าวันไหนอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นน่ะก็ให้แคโรกลับไปอยู่ด้วยก็ได้
ไม่ใช่ครับให้แคโรอะอยู่แต่บ้านหลังนั้นไปถ้าผมอยากไปหาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปหาเอง
เออเออ
อ้ามามาโยกโยกทุกคนโอ้ยเต้นหน่อยดิวะ งานแต่งงานทั้งทีนะเว้ย <laughs> เฮ้ยสนุกเต็มที่ไปเลย <laughs> นี่ <sighs> ถึงเวลาเข้าหอยังเนี่ย
เออยังจ้ะลูกยังต้องให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอวยพรก่อนนะ
ถ้างั้นก็รีบๆดิ พ่อมาอวยพรให้ผมเลยดิ
ไม่ ฉันไม่มีอะไรจะพูด
เอา อะไรวะบ้านหลังนี้ นี่บ้านฉันมีบุญคุณด้วย จะแต่งงานแล้วเนี่ยอวยพรหน่อยดิฉันอุตส่าห์ลูกสาวแกมาเป็นเมียแค่มาอวยพรแค่เนี่ยทำไม่ได้เหรอฮะ
เอองั้น เดี๋ยวแม่ไปอวยพรแทนแล้วกันนะ
โอ้ยจะมาก็รีบมา
แคโรลูก แม่ขอให้ลูกอะมีความสุขแล้วกันนะ
แม่คิดว่าหนูจะมีความสุขได้จริงๆเหรอคะ
แคโร
เอ้ยอะไรกันวะอวยพรนะเว้ยไม่ใช่งานศพนี่งานแต่งงาน อวยพรให้มันดีๆกันหน่อยดิถ้าอวยพรไม่เป็นอ่ะก็กลับเข้าไปได้แล้วไปไป
แกนั่นแหละพอได้แล้ว
อะไรแม่
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่
เออ เป็นไรอีกอะเนี่ยฮะนี่ผมเป็นลูกนะพูดให้มันดีๆหน่อยอุตส่าห์กลับมาอยู่ด้วยแล้วรู้ไหม
ยังจะมาตอแหลอีกฉันจะบอกอะไรแกให้ฉันน่ะสงสัยในตัวแกตั้งแต่วันแรกที่แกมาหาฉันแล้วฉันก็พยายามตามหาความจริงจนได้ไปขอร้องพ่อของแคโรพอดีพ่อของแคโรมีเพื่อนพ้องที่เป็นตำรวจอยู่ก็เลยให้ตามสืบเรื่องต่างๆจนรู้ว่าแกไม่ใช่ลูกของฉัน
เออ แม่พูดอะไรของแม่ผมนี่แหละลูกของแม่ผมมียาโตไง
แกไม่ใช่ลูกของฉันพ่อแม่ของแกติดคุกข้อหาค้ายาส่วนแกเองอ่ะก็ต้องติดคุกตามพ่อกับแม่แกไปเหมือนกัน
เออเออ
ขออนุญาตนะครับ ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเรามีหลักฐานว่าคุณได้มีการฆาตกรรมลุงคนหนึ่งที่เป็นคนดูแลคุณมาตั้งแต่เด็กๆ
เอ้ย เออ
ขอเชิญตัวคุณไปที่โรงพักด้วยครับ
เดี๋ยวเออ ไม่อยู่แล้วเว้ย
เออ เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด
เออ
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะลูกเจ้าบ่าวตัวจริงของลูกอ่ะอยู่ตรงนั้นต่างหาก
เออฮะ
มาแล้วครับแม่
เออ
<laughs>
เออ ยาโตะ
สวัสดีครับคุณหนู
เออมันคืออะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องตกใจหรอกลูกแม่ตรวจ DNA แล้วคนนี้แหละคือลูกชายของแม่แล้วก็คู่หมั้นตัวจริงของหนู แต่แม่ก็ไม่บังคับหนูหรอกนะ ถ้าหนูไม่อยากแต่งงานกับลูกชายของแม่
เออ
แคโรพ่อขอโทษด้วยนะที่ทำให้ลูกต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายพ่อจะไม่บังคับลูก แล้วแต่ลูกตัดสินใจเลย
พ่อ
คุณหนูครับถ้าคุณหนูไม่ได้อยากแต่งงานกับผม คุณหนูสามารถบอกผมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามผมแล้วผมอยากดูแลคุณหนูนะครับคุณหนูเคยให้โอกาสผม ได้ดูแลคุณหนูแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณหนูให้โอกาสผม ผมจะดูแลคุณหนูให้ดีกว่าเดิมรวมถึงคุณแม่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของแคโรด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบยาโตะหรอกนะ แต่ว่าฉันตอนเนี้ย มันคง มันคงไม่ดีพอสำหรับยาโตะแล้วก็ได้อะ
ทำไมกันล่ะครับ ทำไมคุณหนูถึงจะไม่ดีพอสำหรับผม
ยาโตะ ไอ้คนนั้นมัน
คุณหนูครับผมไม่สนใจหรอกครับ ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะผมสนใจแค่ว่า คุณหนูอยากจะให้ผมดูแลคุณหนูไหมผมสนใจ แค่นั้นแหละครับ
แต่ว่า นายไม่ใช่ยาโตะคนธรรมดา คนที่คอยดูแลฉันแต่ตอนเนี้ยนายมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะนายสามารถไปหาผู้หญิงที่ดี ที่ดีพร้อมกว่าฉันได้อีกเยอะแยะเลยอะ
สำหรับผมอ่ะ ไม่มีใครดีเหมือนคุณหนูแล้วครับ
ยาโตะ
คุณหนูครับ แต่งงานกับผมนะครับ
เออ
ให้ผมได้เป็นคนดูแลคุณหนูทั้งตอนที่คุณหนูตื่น และตอนที่คุณหนูหลับให้ผมได้เป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณหนูในทุกๆวัน ในทุกๆเวลานะครับ
อืม
<chuckles> ขอบคุณนะครับคุณหนู
ต่อจากเนี้ยช่วยดูแลฉันด้วยนะ
<chuckles> ครับ
จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน